เขาน้อยเมืองน่าอยู่ปลอดภัย ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจดี คนมีอาชีพ สุขภาพแข็งแรง และการศึกษาทั่วถึง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วง ภูมิใจนำเสนอ สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลเขาน้อยเป็นตำบลเก่าแก่ เดิมราษฎรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ต่อมาเมื่อราชการได้มีโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ช่วงอำเภอท่าม่วงเพื่อสร้างระบบชลประทาน ราษฎรจึงได้ย้ายเข้ามาอยู่บริเวณปัจจุบันนี้ ตำบลเขาน้อยมีหมู่บ้านทั้งหมด 8 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านถ้ำ หมู่ที่ 2 บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 3 บ้านห้วยน้ำโจร หมู่ที่ 4 บ้านหนองตะโก หมู่ที่ 5 บ้านดอนคราม หมู่ที่ 6 บ้านช่องไม้รัด หมู่ที่ 7 บ้านถ้ำแก้ว และหมู่ที่ 8 บ้านอุตภเปา ตำบลเขาน้อยมีเนื้อที่ประมาณ 72 ตารางกิโลเมตร โดยทิศเหนือมีพื้นที่ติดต่อกับตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วง ทิศใต้มีพื้นที่ติดต่อกับตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วง ทิศตะวันออกมีพื้นที่ติดต่อกับตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วง ทิศตะวันตกมีพื้นที่ติดต่อกับตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วง และตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมือง หน่วยงานเครือข่ายในตำบลเขาน้อยนั้นประกอบไปด้วย ภาคเอกชน 16 แห่ง ภาคการศึกษา 5 แห่ง ภาคศาสนา 7 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ 2 แห่ง ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้การเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่นเศรษฐกิจพอเพียง มีหน่วยงานสาธารณสุขในตำบล 1 แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาน้อย ตำบลเขาน้อยอยู่ในเขตการพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย โดยมีนายอนันต์แม้นทิมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และมีนายอนวัฒน์แม้นทิมเป็นกำนันตำบล จำนวนครัวเรือนทั้งหมดในเขตตำบลเขาน้อย มีจำนวนทั้งสิ้น 1,082 ครัวเรือน จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริงทั้งหมด 3,014 คน เป็นชาย 1,434 คน และเป็นหญิง 1,580 คน แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเขาน้อย ใช้ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญของชุมชน เช่น ข้อมูลจปฐปี 2566 ข้อมูลกชช2คปี 2566 ข้อมูล TP Map ปี 2565 และแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้ CIA โปรแกรม เสริมรูปแบบการใช้ประโยชน์ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญของชุมชน ซึ่งสามารถแสดงผลวิเคราะห์ข้อมูลในภาพรวมของชุมชน ที่นำไปสู่การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และพัฒนาต่อไป ผ่าน Community Radar Analysis ได้ดังนี้ บ้านถ้ำหมู่ที่ 1 บ้านเขาน้อยหมู่ที่ 2 บ้านห้วยน้ำโจรหมู่ที่ 3 บ้านหนองตะโกหมู่ที่ 4 บ้านดอนครามหมู่ที่ 5 บ้านช่องไม้ลัดหมู่ที่ 6 บ้านถ้ำแก้วหมู่ที่ 7 และบ้านอุตภเปาหมู่ที่ 8 สามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาเปรียบเทียบข้อมูลเชิงพื้นที่ Comparative เพื่อสรุปภาพรวมในตำบลได้ โดยประเด็นการพัฒนาการแก้ไขปัญหาความยากจน นั้นเป็นประเด็นการพัฒนาอันดับหนึ่ง โดยมีกระบวนการแก้ไขปัญหาความยากจนดังนี้ 1. ประชุมกับผู้นำชุมชน และประชาชนในตำบลเขาน้อย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ 2. ร่วมกันจัดทำแผน จัดลำดับความสำคัญของโครงการ และลงมติคัดเลือกกิจกรรมตามข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ 3. ใช้ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญของชุมชน โดยการบริหารเตรียมความพร้อม กลไกในระดับพื้นที่ 4. ลงพื้นที่เข้าถึงทุกครัวเรือนเป้าหมาย บูรณาการทำงานร่วมกันกับผู้นำชุมชน และ 5. บูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดต่อไป ตำบลเขาน้อยได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่างๆ ผ่านองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลเขาน้อย และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วง เช่น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทาง YouTube กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยน้ำโจน ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการนำเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ไปช่วยเหลือบ้านยากไร้ในการซ่อมแซมห้องน้ำ การช่วยเหลือครอบครัวผู้พิการ ด้วยการให้เครื่องอุปโภคบริโภค และการมอบทุนการศึกษาเป็นต้น และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง YouTube เรื่องไข่เค็มสมุนไพรบ้านอู่ตะเภาสามัคคี โครงการฝึกอบรมอาชีพตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน ทั้งนี้ขอนำเสนอโครงการสร้างตลาดต้นแบบเขาน้อย สร้างอาชีพให้แก่ประชาชนในตำบลเขาน้อย ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมอาชีพ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างรายได้และทุนหมุนเวียนภายในชุมชน วิธีการดำเนินการ 1. จัดทำโครงการสร้างตลาดต้นแบบสร้างอาชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 2. ประชาสัมพันธ์โครงการให้ประชาชนในตำบลเข้าร่วมโครงการ 3. ประชาชนในตำบลและเครือข่ายร่วมกันปรับภูมิทัศน์บริเวณน้ำตกแก้วกาญคีรี 4. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้งในและนอกตำบลรู้จักตลาดต้นแบบ และ 5. เปิดตลาดต้นแบบให้แก่ประชาชนในตำบลเข้ามาค้าขายสร้างรายได้ ชุมชนเกิดความสามัคคี ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เกิดการเรียนรู้ และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ประชาชนในตำบลมีตลาดรองรับผลผลิตของแต่ละครัวเรือน เพื่อบรรเทาปัญหาความยากจน